สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ โอเคมาเริ่มกันสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะกองกลางของ Manchester United เรานะครับที่ นัดล่าสุดครับสามารถทำประตูได้ด้วยในเกมอุ่นเครื่องที่เสมอกับสเปนไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า เขายืนยันนะครับว่าเขา มีความสุขดีนะครับแล้วก็ ต้องการแสดงศักยภาพที่มีอยู่เนี่ยให้กับทุกคนได้เห็นนะครับกับทางต้นสังกัด นะครับแล้วก็พร้อมที่จะตั้งตารอคอยโอกาสที่จะตามมาด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยให้สัมภาษณ์มานะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเราก็ทราบกันดีแหละว่ามันมีกระแสข่าวต่างๆเนาะว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยเริ่มที่จะไม่แฮปปี้เพราะว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสทำนองนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งนี้ยืนยันชัดเจนว่านักเตะโอเคดีนะครับสรุปกันสั้นๆง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับก็สยบข่าวลือที่มีข่าวว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเริ่มที่จะไม่โอเคแล้วนะครับโอเคประมาณนี้ครับ เรื่องราวต่อมาดีกว่านะครับมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ ประเด็นที่สองครับก็เกี่ยวข้องกับปอป็อกบานะครับ มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากอเล็กครูซนะฮะซึ่งเป็นนักข่าวของ Talk Sport นะครับเป็นกูรูทางด้านการตลาดของ โลกฟุตบอลนี่แหละนะครับเป็นกูรู เกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะแล้วกันพูดแบบนี้นะครับ ก็เขาได้มีการระบุว่าโอเลกุนนาโซชาเนี่ยเริ่มที่จะเข้าใจแล้วครับว่า ตอนนี้เหมือนกับปอป็อกบาเนี่ยไม่สามารถลงสนามร่วมกับบรูโน่เฟอร์นันเดสได้นะครับเหมือนกับยอมรับความเป็นจริงที่ป็อกบาไม่น่าจะเล่นร่วมกับบรูโน่ที่ผลงานดีณขณะนี้ได้ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นก็มีการคาดการณ์กันเต็มไปหมดใช่ไหมครับว่า น่าจะไปร่วมกันได้แต่ว่าผลงานที่เราได้เห็นกันออกมาก็คือยังไม่โอเคอีกนะครับ แล้วก็เชื่อกันว่า Manchester United เนี่ยก็น่าจะ พร้อมปล่อยปอป็อกบาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าอีกด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่อเล็กคูส กูรูทางด้านการตลาดของวงการฟุตบอลเนี่ยวิเคราะห์กันออกมานะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับภายในสโมสรกันหน่อยนะครับก็มีสี่ประเด็นหลังจากที่ นักข่าวของ เอ็ม เอ็น เนี่ยนะครับได้เห็นการฝึกซ้อมของนักเตะแมนยูนะครับ เรื่องแรกครับลินการ์ดกลับมาแล้วนะครับลงซ้อมได้ตามปกติแต่ว่าต้องรอดูกันว่าหลังจากนี้เขาจะได้รับโอกาสไหมแล้วก็ใกล้ที่จะถึงในช่วงมกราคมแล้วด้วย มันหมายถึงว่า ตลาดซื้อขายเปิดแล้วนะครับช่วงกลางซีซั่นเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายทีมได้ต้องรอดูกันว่า เขาจะโดนปล่อยตัวไหมหรือได้รับโอกาสต่อไปนะครับนี่คืออาจจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของลินการ์ดก็ได้แต่ที่ชัดเจนก็คือจากการฝึกซ้อมเขาซ้อมได้ตามปกตินะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือฟากุนโดนะครับฟากุนโดก็กลับมาร่วมซ้อมกับทีมชุดแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าทีมงานของแมนยูก็ประทับใจกับการซ้อมของฟากุนโดอีกด้วยนะครับก็รอโอกาสกันต่อไปนะครับสำหรับฟากุนโดปรับตัว ก็น่าจะ ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์อย่างที่โอเล่บอกนั่นแหละนะครับนะ อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องที่สามครับเราจะได้เห็นว่าทางเทเดนเมนจี้ครับเซนเตอร์ดาวรุ่งของเราก็ โดนดันขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วนะครับนะอีกครั้งหนึ่งนะครับร่วมซ้อมกับพวกทางเบรนดอนวิลเลียมนะครับร่วมซ้อมกับอาร์เซลโตนเซเบ้ฟอร์โซเบนซ่านะครับทำนองนั้นนะฮะกับทีมชุดแรกในช่วงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สี่ก็คือมาติดครับมาติดเนี่ยก็มีการเลิกรับใช้ทีมชาติครับ การมาซ้อมก็รู้สึกผ่อนคลายนะไม่ได้ตึงเครียดอะไรสำหรับมาติดนะครับค่อนข้างที่จะอิสระแล้วก็มีสิ่งที่โฟกัสก็คือ ทุ่มเทให้เพียงแค่สโมสรต้นสังกัดนะครับเท่านั้นเองไม่ต้องโฟกัสเกี่ยวกับทีมชาติแล้วนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ค่อยได้รับโอกาสในช่วงหลังแต่ว่าเขาก็ยังทุ่มเทอยู่นะครับแล้วก็ จากการฝึกซ้อมเนี่ยเจ้าตัวแฮปปี้ดีนะครับ นอกจากนี้ครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีบทวิเคราะห์จากโดมินิกบูธนะฮะก็ได้มีการคาดการณ์กันออกมานะครับคาดเดากันออกมานะครับว่าในช่วงมกราคมเนี่ยทีมแมนยูอาจจะมี ยี่สิบห้า ผู้เล่นที่น่าสนใจหรือว่าเป็น ยี่สิบห้า ผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบของแมนยูแล้วนะครับซึ่ง ยี่สิบห้า ผู้เล่นที่ ตรงกับปรัชญาของโซชาเนี่ยมีรายชื่ออย่างไรกันบ้างนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เขาคาดการณ์กันออกมาเนี่ยนะฮะเป็นนักข่าวของ เอ็ม วี เอ็น นะเขาบอกว่ามี เด อาร์ ดีนเฮลสัน นาธานบิชอปซึ่งโรเมโรก็น่าจะไปตามระเบียบนะครับลีแกลนก็อาจจะย้ายก็ได้ แนวรับอาจจะเป็นวันวิซาก้าเหมือนเดิมนะครับมีอยู่แล้วแหละ เบรนดอนวิลเลียมนะครับดินเลิฟแม็กควายตัวเซเบ้ลิกบายี่นะครับแล้วก็เซนเตอร์รายใหม่อีกสักคนหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่มีรายชื่อของฟิลโจนแน่นอนนะครับแล้วก็โรโฮไม่มีนะครับแล้วก็มีลุคชอมีอเล็กเตริสนะฮะ นี่คือแผงแนวรับของเราที่น่าจะ ตัดรายเก่าออกไปรายใหม่อาจจะเข้ามาก็ได้หรือว่ารวมกับผู้เล่นณปัจจุบันที่ตรงกับปรัชญาของโอเล่นะครับกองกลางครับก็มีเฟร็ดมีแม็กโทเมนีมีมาติดมีดอนนี่ฟันเดอร์เบกมีป็อกบาแล้วก็อาจจะเป็นตัวเลือกสำรองอีกสักหนึ่งคนเข้ามานะครับแล้วก็มีฮวนมาต้าบรูโน่เดนเนเจมอามัดเดียนโลนะครับฟากุนโดนะครับก็น่าจะได้รับโอกาสมากขึ้นสำหรับสองดาวรุ่งที่อามัดก็กำลังจะมาด้วยนะครับ ส่วนกองหน้าครับก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับก็น่าจะโอเคละสำหรับกองหน้า มีรัดฟอร์ด มาร์ซิยาล คาวานี่ เมสันกรีนบูธทำนองนี้ฮะนี่คือ ยี่สิบห้า ผู้เล่นที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงมกราครับตัดผู้เล่นรายเก่าออกบางรายนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราว ที่ นักข่าว เป็นนักข่าวอาวุโสของสื่อ เอ็ม อี เอ็น นะครับชื่อว่าทารอนมาเชลเนี่ยนะฮะ เขาก็ได้มีการเปิดคำถามให้แฟนบอลเข้ามาถามนะครับว่าอยากถามอะไรเกี่ยวกับสโมสรบ้างทุกๆเรื่องนะครับเรื่องของ นักเตะ นะครับหรือเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะก็ได้ ซึ่งผมคัดมานะครับเอาคำถามที่แฟนบอลถาม มาเชล นักข่าวอาวุโสคนเนี้ยนะครับคือเขาตอบได้อย่างน่าสนใจแล้วกันเป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็คำตอบที่น่าสนใจเนี่ยนะฮะคำถามแรกครับคือแฟนบอลถามนักข่าวคนนี้ครับว่า ลินเดเลิฟกับแม็กไวร์เนี่ยเป็นคู่เซนเตอร์ที่โซชาชอบมากที่สุดหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการโยงมาที่ตวนเซเบ้นะครับว่าเขาจะได้รับโอกาสไหมนะครับมีโอกาสที่จะเบียด ขึ้นมาเป็นตัวจริงได้ไหมเอริกบายี่ล่ะมีความฟิตเท่าไหร่แล้วนะครับ โรโฮนะครับมีโอกาสที่จะกลับมาเข้าสู่ทีมชุดแรกหรือเปล่านะครับแล้วก็ แมนยูยังมองหาพวกเซนเตอร์รายใหม่ไหมนะครับซึ่งคำตอบเนี่ยเขาก็บอกว่า จากมุมมองเขาเนี่ยเขาคิดว่าโซชามองว่าลินเดเลิฟกับแม็กวายเนี่ยเป็นคู่เซนเตอร์ที่ดีที่สุดแล้วนะครับส่วนเอริกบายี่ก็กำลังฟิตซ้อมแบบต่อเนื่องนะครับให้กลับมาเต็มร้อยที่สุดนะครับส่วนตวนเซเบ้เนี่ยนะครับตวนเซเบ้ ทางนักข่าวคนนี้เขามองว่าโซชาเนี่ยชอบตวนเซเบ้มากเลยนะครับแต่ว่าจากผลงานในช่วงเกมล่าสุดก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับเหมือนกับตวนเซเบ้อาจจะมีแกว่งไปบ้างแต่คือก็ยังดูมีอนาคตนะครับ ซึ่งในรายของโรโฮมันจะเป็นเรื่องที่แปลกใจมากครับถ้าโรโฮกลับมาเข้าสู่ทีมชุดแรกอีกครั้งนะครับมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับมันจะเป็นเรื่องที่แปลกมากซึ่ง ทั้งโรโฮแล้วก็ฟิลโจนเนี่ยน่าจะย้ายทีมในช่วงมกราคมนะครับในช่วง ตลาดซื้อขายกลางซีซั่นหรือซัมเมอร์นะครับมีแนวทางว่า น่าจะ เลือกย้ายออกมากกว่าระหว่างโรโฮแล้วก็ฟิลโจนเนี่ยสองเซนเตอร์รายนี้นะครับส่วนเซนเตอร์รายใหม่จะเข้ามาไหมนะครับนักข่าวรายนี้บอกว่า มีโอกาสเป็นไปได้ที่แมนยูจะซื้อเซนเตอร์รายใหม่ซึ่งตอนนี้มีข่าวว่าน่าจะเป็น ดาโยอุปาเมกาโนนะครับแต่ก่อนที่จะซื้อใหม่ก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับทำนองนี้นะฮะ นี่คือสิ่งที่มาเชลเขาตอบแฟนบอลนะครับคำถามที่สองครับ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเช่นเดียวกันก็คือแฟนบอลถามกันเข้ามาในเรื่องของฟากุนโดกับอามัดเดียนโลตาโอเร่นะครับซึ่งอามัดเนี่ยนะครับ แล้วก็ฟากุนโดเนี่ยเราซื้อมานะครับแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มใช้แฟนบอลก็สงสัยนะครับว่าคือ ทางสโมสรเนี่ยคาดหวังไหมเกี่ยวกับสองดาวรุ่งสองรายนี้แล้วก็พวกเขาเนี่ย จะเก่งขึ้นไหมหรืออาจจะอีกสัก สองถึงสาม ปีเขาจะเป็นเหมือนจาดอนซานโชหรือเปล่านะครับ มาเชลเนี่ยเขาก็บอกว่า สโมสรคาดหวังเกี่ยวกับสองดาวรุ่งสองรายนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าซื้อมาแล้วก็ จะเป็นตัวเลือกสำหรับชุดแรกเลยนะครับเพราะว่าเขายังเป็นเด็กอยู่นะครับทั้งฟากุนโดแล้วก็ทางอามัดเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจแต่ถ้าเกิดมองถึงอนาคตอีกสัก สองถึงสาม ปีเนี่ยนะฮะมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ซึ่งเขาก็สามารถนะครับอาจจะนะอีก สองถึงสาม ปีเขาก็อาจจะสามารถขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับซานโชได้แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องยากเพราะว่า ในวัยใกล้เคียงกันนะตอนนี้ถ้าเกิดซานโช ย้อนกลับไปถอยหลังไปนะครับแล้วก็ วัยใกล้เคียงกับฟากุนโดกับทางอามัดเนี่ย คือมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นซานโชมาถึงดอร์ทมุนด์แล้วก็ใช้เวลาปรับตัวไม่นานแล้วก็ได้รับโอกาสแบบต่อเนื่อง นะครับแบบต่อเนื่องทั้งๆที่เพิ่งย้ายมาได้ไม่นานน่ะเล่นชุดเยาวชนประมาณสิบเกมเองมั้งผมไปดูสถิตินะครับพอจากนั้นไม่นานนะครับก็โดนดันขึ้นมาสู่ทีมชุดแรกแล้วก็ได้รับโอกาสเป็นประจำซึ่ง สองดาวรุ่งสองรายนี้เขาต้องทำอะไรบางอย่างแหละนะครับถึงจะ มีเรื่องของการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็เราคอยมาว่ากันหลังจากนั้นนะครับนะถ้าเทียบกับในวัยเดียวกันนะมันเปรียบเทียบได้ยากครับเพราะว่าอย่างเช่นฟากุนโดเนี่ย ย้ายมาเห็นไหมครับโซชาก็บอกว่าต้องปรับตัวเยอะเลยนะครับมันแตกต่างกันในตอนนั้นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย มันขึ้นอยู่กับโค้ชด้วยว่าจะกล้าเสี่ยงที่จะจับส่งลงเลยไหมหรือว่าต้องให้เวลาปรับตัวไปก่อน นะครับแต่ว่าในรายของซานโชปุ๊บอ่ะเล่นแป๊บเดียวนะครับทางผู้จัดการทีมรู้สึกแบบเฮ้ย มันใช่แล้วก็ไว้ใจมั่นใจเกี่ยวกับเด็กดาวรุ่งรายนี้ก็เลยดันขึ้นมาโดยเร็วแต่ว่าโซชาเขา ต้องการเวลาให้กับฟากุนโดก่อนอีกหลายสัปดาห์นะครับมันก็เลยมีหลายปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องครับมันบอกได้ยากมากนะฮะแต่คือสโมสรคาดหวังแน่แล้วก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีแล้วก็คำถามนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับฟากุนโดโดยตรงนะครับ แฟนบอลก็ถามครับว่าฟากุนโดเนี่ยนะครับก็คือผลงานเป็นอย่างไรนะครับนะซึ่งทารอนมาเชลเนี่ยเขามองภาพรวมว่า เขายังไม่ได้เจอฟากุนโดแบบเป็นจริงเป็นจังนะแต่ว่าเขาเชื่อว่าฟากุนโดเนี่ยน่าจะไปได้ดีกับทางสโมสรแมนยู แต่ว่าตอนนี้นะครับมันลำบากหน่อยเพราะว่าเขามาจากลีกเล็กๆนะครับแล้วก็มาอยู่ในทีมระดับโลกแบบนี้นะครับหรือว่าทีมบิ๊กบิ๊กทีมอย่างเงี้ยเขาต้องใช้เวลาปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ภาษาต่างๆนะครับมันต้องใช้เวลาอีกเยอะเลยแต่มุมมองเขาก็คือน่าจะออกมาในทิศทางที่ดีถ้าเกิดปรับตัวได้ แล้วก็ประเด็นอื่นๆนะครับเรื่องราวของ คำสัมภาษณ์ก็ประมาณนี้แหละนะครับที่แฟนบอลถามทารอนมาเชลนะครับนักข่าวอาวุโสของ เอ็ม อี เอ็น นะครับทีนี้เรื่องราวจาก The Atlantic ครับสื่อดัง ของอังกฤษเนี่ยก็ได้มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่าจริงๆเนี่ยมีรายงานกันออกมาครับว่าผู้เล่น ของ Manchester United เนี่ย มีการเรียกร้องให้ทีมเนี่ยไปเซ็นสัญญาแจ็ค กรีลิชเข้ามานะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งมันเกิดขึ้นในแมตช์ที่แมนยูเตะ แมตช์กระชับมิตรกับทางวิลล่านั่นเองนะครับแล้วก็แมนยูทำผลงานไปนะครับตามนั้นแหละนะฮะซึ่ง เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากจบเกมก็มีการอ้างว่าผู้เล่นของแมนยูมีการแบบติดต่อพูดคุยกับกิลลิสนะฮะพูดประมาณว่าเดี๋ยวกิลลิสเนี่ยนายย้ายมาแมนยูนะย้ายมาในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะแต่ว่าสุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นนะครับคือเอาเป็นว่าผู้เล่นแมนยูส่วนใหญ่มองว่ากิลลิสเนี่ยอยากให้สโมสรเนี่ยไปซื้อกิลลิสมานะครับแต่ว่าสโมสรดันไม่ซื้อไงนะครับเพราะว่ามองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของค่าตัวแพงไปหรือเปล่าทำนองนั้นนะครับอย่างที่เราได้เห็นข่าวมา แล้วก็เรื่องราวของปอเชติโน่นะครับมีรายงานจากเดวิดออนสตีนนะฮะเขาก็รายงานกันออกมาครับว่า ปอเชติโน่เนี่ยนะครับตอนนี้กำลังว่างงานอยู่ชัดเจนแหละนะครับแต่ทีเนี้ยนะครับเขากำลังรออะไรอยู่นะครับทั้งทั้งที่ ในเรื่องของงานเนี่ยมันก็น่าจะมีหลายๆทีมแหละที่ให้ความสนใจซึ่ง เดวิดออนสตีนบอกว่าตอนนี้เหมือนกับพอเนี่ยกำลังรองานกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ chelsea นะครับแล้วก็อาจจะมีแมนยูด้วยนะครับหนึ่งทีมแล้วก็อีกหลายทีมที่เป็นบิ๊กบิ๊กทีมนะฮะนี่คือมุมมองของเดวิดออนสตีนด้วยนะครับก็รอดูกันนะครับว่าพอจะไปคุมทีมไหนซึ่งมันก็เกี่ยวโยงกับแมนยูนั่นแหละนะเพราะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาพอสก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเป็นประจำส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับเอดูอาโดคามาวินกานะครับดาวรุ่ง จากลีกฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะดาวรุ่งรายนี้ที่เป็นข่าวกับหลายๆทีมบิ๊กทีมในยุโรปเยอะมากโดยเฉพาะแมนยูกับเรอัล มาดริดนะฮะซึ่ง ตามรายงานจากสื่อสเปนครับเขาบอกว่า ทางเอดูอาโดเนี่ยปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ตอนนี้พอ สัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้าใช่ไหมครับโอกาสในเรื่องของ การเข้าไปติดต่อดึงตัวนักเตะรายนี้มันก็เป็นเรื่องง่ายนะครับแล้วก็ค่าตัวน่าจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยต้องแย่งกับเรอัล มาดริดในตอนนี้นะครับ แล้วก็เรามาปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวที่มีการเปิดเผย ซึ่ง เอ็ม อี เอ็น นะครับได้มีการจัด แบบสำรวจให้แฟนบอลเนี่ยเข้ามาเข้ามาโหวตนะครับว่านักเตะรายใดควรที่จะเก็บเอาไว้กับทีมต่อไปแล้วก็นักเตะรายใดที่สมควรที่จะ ย้ายออกไปหรือว่าแมนยูควรที่จะโละนะครับมีรายใดบ้างนะฮะเอาเจ็ดนักเตะที่ น่าจะมีโอกาสย้ายแล้วกันนะครับ ก็คือมีโรโฮแหละนะครับหนึ่งเลยสองมีฟิลโจน สามเป็นอิกาโลสี่เป็นลินการ์ดห้าเป็นโรเมโรหกเป็นป็อกบาแล้วก็เจ็ดเป็นลีแกลนนี่คือนักเตะที่แฟนบอลส่วนใหญ่โหวตว่า สมควรที่จะปล่อยออกไปนะครับ อีกห้านักเตะนะครับที่มีการโหวตออกมาว่าควรที่จะเก็บกันเอาไว้นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันไม่ใช่นักเตะทุกคนที่จะเอามาโหวตนะนะครับเอานักเตะที่แบบต้องการเก็บเอาไว้มากที่สุดแล้วก็ต้องการที่จะปล่อยมากที่สุดแล้วการคัดกันออกมาจากประมาณยี่สิบกว่ารายเนี่ยนะฮะซึ่งนักเตะที่แฟนบอลโหวตว่าสมควรที่จะเก็บเอาไว้มากที่สุด หนึ่งเลยครับเป็นบรูโน่นะครับสองเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบก สามเป็นอเล็กเตลิสนะฮะสี่เป็นวันวิซาก้าห้าเป็นแรดฟอร์ด ประมาณนี้นะครับนี่คือผลโหวตจากแฟนบอลนะครับที่ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยเขาได้มีการ ไปตั้งคำถามนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ